รักของเรายังคงเหมือนเดิมใช่หรือเปล่า มีใครอยากร้องเพลงไหมคะ
ผมอยากร้องครับ แต่ว่ากลัวติดลิขสิทธิ์ฮะ <laughs> ไงก็ขอบคุณเพลงเพราะๆจากพี่นักศึกษานะครับ วันนี้มาเปิดหมวกหารายได้ไปจากกิจกรรมอาสาพัฒนายอดเยี่ยมเอ้ยแต่อย่าชนกัน โอ้ยชีวิต เพลินศิลปะ on tour คลิปนี้อยู่กันที่ถนนคนเดินคลองโอ่งอ่างครับ พาเด็กๆมาประกวดวาดภาพที่กรุงเทพทั้งที ก็เลยแวะหาอะไรอร่อยทานกันที่นี่ครับ สถานีสะพานหันนะมีร้านใกล้ๆเนี่ยให้เลือกอีกเพียบเลยนะฮะ ทานเสร็จก็เดินชิลๆครับ ชมบรรยากาศของคลอง ชมอาคารบ้านเรือนในช่วง พระอาทิตย์ตกดินแล้วแบบนี้โหสุดยอดเลยฮะบรรยากาศดีจริงๆ แล้วก็ที่พิเศษเลยครับนี่ฮะ งานศิลปะอยู่เรียงรายตลอดทั้งสองฝั่งคลองเลยครับ เรียกว่ามีมุมให้ถ่ายรูปไม่ซ้ำแบบกันเลยล่ะครับ บรรยากาศวันนี้ไม่ได้มีกิจกรรมมีอีเวนต์อะไรใหญ่นะครับ คนเดินก็เลยไม่ค่อยพลุกพล่านเท่าไหร่ ซึ่งก็ดีนะฮะสำหรับคนที่ชอบถ่ายรูป ไม่ต้องไปเบียดแย่งมุมกับใครนะครับ ว่าแล้วก็ขอถ่ายรูปหมู่กันสักเล็กน้อยอ่ะพร้อมไหมครับ เอานะ 1 2 3ที่พิเศษมากๆอีกอย่างหนึ่งครับ คือที่นี่มีกิจกรรมพายเรือคายักฟรีด้วยนะฮะ พายไม่เป็นก็สอนให้ด้วยนี่ งั้นไปดูกันครับว่าเด็กสงขลาที่อยู่กับทะเลกันทุกวัน จะพายเรือในคลองเนี่ยรอดไหม อ๋อก็ได้นะ ใครสนใจก็มากันได้นะครับ มีทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ ช่วงแดดร่มลมตกเย็นๆค่ำๆมากันได้เลย คลิปหน้าจะพาไปเพลินศิลปะกันที่ไหนอีก อย่าลืมติดตามชมกันนะครับ สุดท้ายฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องด้วยนะ สวัสดีครับ